กรณีที่ได้รับหนังสือขอให้ชำระหนี้และบอกเลิกสัญญา โดยในหนังสือบอกให้ชำระหนี้คงค้างภายในกำหนดระยะเวลาที่ให้มา หากเพิกเฉยจะถือว่าเป็นการบอกเลิกสัญญา และเข้าสู่ขั้นตอนรอหมายเรียกให้ไปขึ้นศาลเพื่อทำการไกล่เกลี่ยนะคะ สำหรับใครที่ได้รับหนังสือขอให้ชำระหนี้และบอกเลิกสัญญานะคะ ซึ่งตามหนังสือนะกำหนดวันที่ให้ผู้กู้เนี่ยไปชำระหนี้ หากเกินจากระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยจะถือว่าเป็นการเพิกเฉยนะคะ เป็นการบอกเลิกสัญญานั่นเองนะคะ และเมื่อมีการบอกเลิกสัญญา ก็จะมีหมายศาลนะคะ มายังผู้กู้แล้วก็ผู้ค้ำให้ไปขึ้นศาลเพื่อทำการไกล่เกลี่ยนะคะ อย่างแรกเราก็มาดูยอดค้างชำระเป็นหลักนะคะ ในหนังสือจะมียอดค้างชำระหรือว่ายอดผิดนัดชำระเนี่ย ถ้าหากมันไม่มากนะคะ พอมีกำลังจะหามาจ่ายก็หามาจ่ายดีกว่านะคะ เพื่อผู้กู้ชำระหนี้ในส่วนนี้แล้ว สถานะก็จะกลับมาเป็นลูกหนี้ปกติ และสามารถส่งเงินกู้ได้ตามตารางที่กำหนดต่อไปนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าหมายศาลเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ ก็ถ้ายอดมันไม่ได้เยอะมากนะ แล้วเรามีกำลังที่จะส่งได้นะคะ ก็ตัดจ่ายตรงนี้ไปนะคะ และถ้าสมมุติว่า ถ้าหากยอดค้างชำระเนี่ยเยอะ เบี้ยปรับเยอะ ดอกเบี้ยก็เยอะนะคะ แล้วไม่มีเงินปิดยอดค้างชำระนี้ หรือว่าลำบากในการจ่ายรายเดือน ก็ให้รอหมายศาลนะคะ แล้วก็ทำสัญญาใหม่ หากไม่มีเงินไปปิดหนี้ค้างชำระนะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าไม่ต้องไปจ่ายนะคะ 300 500 หรือตามที่มี เพราะว่ามันก็จะสูญไป มันไม่ได้ไปหักอะไรเลยนะคะ นอกจากเบี้ยปรับ ซึ่งเบี้ยปรับเนี่ย ในกรณีที่ยอดหนี้เยอะนะคะ เบี้ยปรับมันก็ขึ้นทุกวันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ยอดเยอะมันก็ยิ่งหลายบาท ในกรณียอดค้างเยอะๆเนี่ย ให้รอหมายศาลนะคะ เรียกไปขึ้นศาลเพื่อทำสัญญาใหม่นะคะ ในระยะเวลาก็ประมาณ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเดือนหรือ2เดือนนะคะ คิดว่าไม่นาน ในระหว่างที่เรารอเนี่ยเราก็เก็บเงินไว้บ้างนะคะ และเมื่อได้รับหมายศาลนะคะ ให้ไปขึ้นศาลเพื่อไกล่เกลี่ยนะคะ ทำสัญญาใหม่ ผู้กู้ต้องรักษาวินัยนะคะ ให้ดี ชำระเงินคืนตามยอดที่ตกลงนะคะ แล้วก็ครบทุกงวดห้ามขาด ผลดีของการไปไกล่เกลี่ยทำสัญญาใหม่นะคะ เขาจะลดเบี้ยปรับ และดอกเบี้ยบางส่วนให้นะคะ แล้วที่เราชำระไปก่อนหน้านี้เขาไม่ได้นำมาหักนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าประเมินแล้วว่าไม่สามารถจะชำระหนี้ คงค้างปิดยอดไปได้นะคะ ก็ไม่ต้องไปจ่ายโรยนะคะ 300 500 อะไรเนี่ย เพราะถึงเวลาที่เราไปขึ้นศาลทำสัญญาใหม่ เขาไม่ได้นำส่วนตรงนี้มา ตัดยอดให้อีกนะคะ เพราะว่าที่เราจ่ายไปมันก็จะไปลดแค่ เบี้ยปรับ ซึ่งเบี้ยปรับมันก็ขึ้นทุกวัน ถ้าเราจ่ายหลักร้อยเนี่ยไม่สามารถที่จะเอามาหักอะไรเพิ่มได้เลยนะคะ อีกอย่างที่จะแจ้งให้ผู้กู้รับทราบนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือ เมื่อได้รับหนังสือขอให้ชำระหนี้และบอกเลิกสัญญาเนี่ย เราต้องมาดูด้วยนะคะว่า เราจะได้ไปขึ้นศาลเพื่อไกล่เกลี่ยเนี่ยเป็นครั้งแรกหรือเปล่า ถ้าขึ้นศาลครั้งแรกไกล่เกลี่ยทำสัญญานะคะ ให้ส่งครบจำนวนที่ทำสัญญาตรงกำหนดเวลานะคะ ไม่ขาดส่ง ส่งให้ตรงกำหนดแล้วก็ส่งให้ครบตามที่ระบุในสัญญานะคะ ว่ากี่งวดหรือว่ากี่ปีนะคะ ส่วนใครที่เคยได้ รับหมายศาลและเคยไปขึ้นศาลมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ การที่จะโดนยึดทรัพย์เนี่ยคือขึ้นศาลไกล่เกลี่ยครั้งที่2ทำสัญญาใหม่แล้วนะคะ ก็ยังเบี้ยวหนี้อีก เพราะว่าการเบี้ยวหนี้ครั้งนี้ก็คือมีส่งผลนะคะ ที่จะทำให้ถูกยึดทรัพย์ได้นะคะ เพราะว่า ในสัญญาจะระบุไว้หากผู้กู้ผิดนัดชำระกองทุน สามารถฟ้องได้นะคะ ซึ่งมันก็มีตั้งแต่เราไปทำการไกล่เกลี่ยครั้งแรกนั่นแหละ แต่ว่า ส่วน ที่จะโดนกันนี้ก็คือเบี้ยวหนี้ครั้งที่2หลังจากที่ไปขึ้นศาลไกล่เกลี่ยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งยังเหลือยอดเยอะนะคะ หรือว่าใกล้หมดอายุความเนี่ยจะฟ้องเร็วมาก เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองดูให้ดีนะคะว่า ของตัวเองเนี่ยอยู่ในเคสไหนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่เคยไปขึ้นศาลไกล่เกลี่ยมาแล้วครั้งหนึ่ง พยายามอย่าผิดนัดชำระอีกนะคะ เพราะว่าโอกาสสูงมาก ซึ่งระยะเวลาในการชำระหนี้เนี่ยค่อนข้างนานนะคะ เพราะว่ารอบแรกที่เราจะต้องชำระหนี้ก็คือมีกำหนด 15 ปี หลังจากที่เรา ชำระไม่หมดหรือว่าหยุดการชำระไปนะคะ ก็จะมีการเรียกมาไกล่เกลี่ย ก็จะได้ชำระอีก 9 ปีเนาะ พอ 9 ปีเนี่ย ถ้าเกิดว่าชำระบ้างไม่ชำระบ้างแล้วหายขาดไปนะคะ อาจจะไม่ถึง 9 ปีเขาก็จะเรียกมา ไกล่เกลี่ยเป็นครั้งที่2นะคะ ถ้าไกล่เกลี่ยครั้งที่2นี่ รวมๆแล้วก็น่าจะ 20 ปีขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นในระยะ 20 ปีเนี่ย เรายังชำระไม่หมดเนี่ย โอกาสที่จะโดนยึดทรัพย์เนี่ยค่อนข้างสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยลองคำนวณให้ดีนะคะ ยังไงก็ไม่หมดนะคะ ถ้าเราชำระไม่จบ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อ เกี่ยวกับคนที่ได้รับหนังสือขอให้ชำระหนี้นะคะ และบอกเลิกสัญญา ก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ มีประโยชน์นะคะ สำหรับตัวเองหรือว่าสำหรับเพื่อนที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ก็อย่าลืมแชร์นะคะ คลิปนี้ให้กับเพื่อนได้ดู แล้วก็ อยากจะให้ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็มาติดตามเรื่องกยศ.หลายๆเรื่องที่ยังมีออกมาเรื่อยๆนะคะ รูปแบบก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ เกี่ยวกับ การชำระหนี้ แต่ว่าแพทเทิร์นเดิมของเขาก็ยังอยู่นะคะ คือการชำระครั้งที่1ที่2ที่3 ขั้นตอนของเขาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีการยืดระยะเวลาหรือว่าอะไรให้เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ให้ทุกคนน่ะ ติดตามข่าวสารของทางกยศ.เรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังต้องการจะเคลียร์หนี้ให้จบ โดยเฉพาะช่วงโควิดนี้ มันลำบากจริงๆกับการที่จะต้องหาเงินมาชำระหนี้ แต่ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ อย่าไปหยุดจ่าย เพราะว่าการหยุดจ่ายเนี่ย ดอกเบี้ยปรับเนี่ยมาแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ